สวัสดีค่ะนักเรียนคลิปนี้นะคะนักเรียนจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสัญญาเช่านะคะสัญญาเช่าที่นักเรียนจะเรียนกันเนี่ยจะมีอยู่สองประเภทใหญ่ๆเลยก็คือสัญญาเช่าทางการเงินแล้วก็สัญญาเช่าดำเนินงานนะคะก่อนอื่นนักเรียนต้องมาทำความรู้จักก่อนว่า รายละเอียดหรือคุณลักษณะหรือข้อกำหนดแบบไหนถึงจะเรียกว่าสัญญาเช่าทางการเงิน รายละเอียดข้อกำหนดหรือคุณลักษณะแบบไหนที่จะเรียกว่าสัญญาเช่าดำเนินงาน เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยนักเรียนจะต้องแยกสองสัญญาเช่านี้ให้ได้ว่าเนี่ยคือสัญญาเช่าทางการเงินเนี่ยคือสัญญาเช่าดำเนินงานนะคะ ทั้งสองสัญญาเช่ามันจะมีบุคคลเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่สองคนก็คือผู้เช่ากับผู้ให้เช่า นะผู้ให้เช่านี่คือบุคคลที่เป็นเจ้าของสินทรัพย์นั้นๆถูกต้องไหมส่วนผู้เช่าก็คือบุคคลที่ต้องการที่จะใช้ประโยชน์จากสินทรัพย์นั้นแล้วก็ต้องมี การจ่ายค่าเช่านั้นไปด้วยนะคะอันนี้คือในเรื่องของผู้เช่าและผู้ให้เช่า ทีนี้พอพูดสองชื่อเนี้ย ต้องพูดช้าๆเพื่อให้เพื่อที่นักเรียนจะได้แยกว่าว่าอะไรคือผู้เช่าอะไรคือผู้ให้เช่าอย่างเงี้ยนะคะต้องแยกให้ได้นะอ่ะเรามาดูว่า สัญญา เช่าทางการเงินมันจะมีลักษณะอย่างไร มาดูก่อนเนี่ยสัญญาเช่าที่เราจะเรียนกันเนี่ยค่ะนักเรียนมันจะมีสัญญาเช่าการเงินกับสัญญาเช่าดำเนินงานนะคะ แต่เราจะเรียนสัญญาเช่าการเงินก่อนในคลิปแรกนะคะเพื่อให้นักเรียนได้เห็นถึง รายละเอียดของมันว่ามันเป็นอย่างไรถึงได้เรียกมันว่าสัญญาเช่าการเงินนักเรียนจะได้จำไปในเรื่องนี้เรื่องเดียวก่อนเดี๋ยวคลิปถัดไปก็จะเป็นสัญญาเช่าดำเนินงานนะคะ อ่ะเรามาดูนะคะว่าสัญญาเช่า ทางการเงินเนี่ย มันมีข้อกำหนดนะมันมีเกณฑ์ของมันนะ อยู่ห้าประการกับสามตัวบ่งชี้เห็นไหมคะ มี เกณฑ์ห้าข้อแล้วก็มีข้อบ่งชี้สามข้อ คือถ้ามันเข้าข่าย แปดข้อเนี่ยห้ากับสาม แปดข้อรวมกันเนี่ยแสดงว่ามันคือสัญญาเช่าการเงินเราไปดูซิว่ามันมีอะไรบ้างมาเริ่มต้นที่ข้อที่หนึ่ง การโอนกรรมสิทธิ์ในสินทรัพย์ ถ้านักเรียนเคยเรียนเกี่ยวกับ สัญญาเช่าซื้อ เรียนจำได้ไหมวิชาบัญชี เช่าซื้ออ่ะ เออนั่นแหละยังจำได้ไหม คือในเรื่องของกรรมสิทธิ์หมายความว่าอย่างไรเวลาเช่าซื้อเนี่ยกรรมสิทธิ์จะเกิดขึ้น เมื่อ ผู้เช่าชำระเงินงวดหมดทุกงวดแล้ว นะคะ ผู้เช่า จึงจะ มีกรรมสิทธิ์ในสินทรัพย์นั้น แต่ถ้าเขายังผ่อนไม่หมด ยังไม่ได้ชำระเงินงวดหมด กรรมสิทธิ์นั้นก็ยังไม่เกิดขึ้นกับเขานะคะเพราะฉะนั้นถ้าพูดในเรื่องของการโอนกรรมสิทธิ์ให้นักเรียนนึกถึงสัญญาเช่าซื้อนั่นแหละ ข้อมูลตัวเนี้ยข้อกำหนดอันเนี้ยคือสัญญาเช่าทางการเงิน โอเคไหมอ่าคือสัญญาเช่าทางการเงินนะคะ อืมมีการผ่อนชำระเป็นงวดงวดงวดละเท่าๆกัน กรรมสิทธิ์จะตกเป็นของผู้เช่าเมื่อผู้เช่าชำระเงินงวดครบกำหนดตามสัญญา กรรมสิทธิ์ก็จะโอนไปให้เขานี่แหละ รายละเอียดข้อกำหนดตัวเนี้ยคือสัญญาเช่าทางการเงินนะคะคือส่วนหนึ่งของสัญญาเช่าทางการเงิน ต่อไปข้อที่สองเป็นสิทธิ์เลือกซื้อสินทรัพย์ที่เช่าในราคาถูกหมายความว่าอย่างไร คือผู้เช่าเนี่ยเขาก็เช่าสินทรัพย์ใช่ไหมคะนักเรียนเขาก็เช่าสินทรัพย์ ทีนี้มันจะมีราคามูลค่ายุติธรรมเดี๋ยวนักเรียนต้องทำความเข้าใจคำว่าราคามูลค่ายุติธรรมก่อน ราคามูลค่ายุติธรรมคือราคาที่ผู้เช่าและผู้ให้เช่าตกลงกันแล้วพึงพอใจทั้งคู่ สมมุติว่า ผู้เช่าพอใจที่ร้อยบาทผู้ให้เช่าก็พอใจที่ร้อยบาทนี่แหละเขาเรียกว่ามูลค่ายุติธรรม แต่ข้อที่สองเนี่ยเขาบอกว่ามีสิทธิ์เลือกซื้อสินทรัพย์ที่เช่าในราคาถูกกว่ามูลค่ายุติธรรมเมื่อกี้บอกร้อยบาทใช่ไหมคะก็คือต่ำกว่าร้อยมีสิทธิ์ที่จะซื้อในราคานั้นนะคะ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นน่ะนั่นแหละเขาเรียกว่าสัญญาเช่าทางการเงินคือมีมูลค่ายุติธรรมเกิดขึ้นคือตกลงกันนะว่าเราจะเช่าเครื่องจักรเครื่องนี้ร้อยบาทโอเคผู้เช่าโอเค ผู้ให้เช่าโอเคที่ร้อยบาทเนี่ยเขาเรียกว่ามูลค่ายุติธรรมพอเช่าไปตามสัญญาเรียบร้อยปุ๊บปรากฏว่าผู้เช่าต้องการซื้อไอ้เครื่องจักรตัวเนี้ยเป็นของตัวเองก็ก็ซื้อได้นั่นหมายความว่าเขาต้องซื้อต่ำกว่าหนึ่งร้อยบาทเข้าใจไหมคะ รายละเอียดข้อกำหนดตัวนี้ก็เข้าข่ายสัญญาเช่าทางการเงินนะคะเขาก็เลยยกตัวอย่างให้เราดูอ่ามาดูตัวอย่างอ่ะ เขาก็ยกตัวอย่าง สี่จุดสอง เห็นไหมคะ ผู้เช่าก็ทำสัญญาไปเช่าอุปกรณ์ มูลค่ายุติธรรมณวันที่ทำสัญญา ตกลงกันที่หนึ่งแสนผู้เช่าโอเคที่แสนผู้ให้เช่าก็โอเคที่แสน ก็เช่ากันไปเช่ากันไปนะคะ ก็ สุดท้ายปุ๊บปรากฏว่า ซื้อ เช่าเสร็จครบกำหนดสัญญาเรียบร้อยไปซื้อ ไปซื้อในราคา ห้าพัน บาทต่ำกว่าแสนไหมต่ำเห็นไหมคะก็มีสิทธิ์เลือกซื้อคือถ้าเอา ห้าพัน ไปหารแสนก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าต่ำ ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะรายละเอียดลักษณะอย่างเงี้ยเขาก็ถือว่าเป็น สัญญาเช่าทางการเงินนะคะ ข้อที่สามก็คืออายุของสัญญาเช่าครอบคลุมอายุของการใช้ประโยชน์ของสินทรัพย์ที่เช่า หมายความว่าอย่างไรนะ หมายความว่าอย่างไรเขาก็หมายความว่า เขาจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูเลยดีกว่า ยกตัวอย่างให้นักเรียนดูเลยดีกว่า เช่น ไปเช่าเครื่องจักร เครื่องจักรมีอายุการใช้งานสี่ปี ใช่ไหมคะอ๋อโน เครื่องจักรมีอายุการใช้งานห้าปี แต่คุณเนี่ย ไปเช่าสี่ปี เพราะฉะนั้นระยะเวลาการเช่าของคุณเนี่ยมันครอบคลุมนึกออกไหมมันครอบคลุมอายุการใช้งานนั้น คือถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะนักเรียนตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ใช่ไหมคะ อายุการใช้งานห้าปี แต่ไปทำสัญญาเช่าสี่ปี เห็นไหมคะ คือมันครอบคลุมของอายุการใช้งานนะ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ สี่หารห้าก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า สัญญาเช่าดังกล่าวเป็นสัญญาเช่าทางการเงินนะคะ คือครอบคลุมอายุการใช้งานนั่นเองนะคะ ต่อไปคุณลักษณะของข้อที่สี่ก็คือ ภาษามันจะค่อนข้างเข้าใจยากนะคะ นักเรียนภาษาที่ ที่เขาเขียนเข้ามาเหมือนเราต้องแปลไทยเป็นไทยให้นักเรียนเข้าใจ ครูก็จะพยายามอธิบายให้นักเรียนเข้าใจให้ได้มากที่สุด นักเรียนก็ต้องพยายามทำความเข้าใจกับมันนะ เพราะว่าถ้าเราอ่านเองโดยที่ขาดการอธิบายเนี่ยบางทีเราก็จะงงทำไมมันต้องใช้ภาษาอะไรที่มันยากอะไรเงี้ย บางทีภาษาทางวิชาการของหนังสือค่ะนักเรียน กับสิ่งที่เราจะต้องมาพูดอธิบายให้นักเรียนฟัง มันก็จะต้องมีการ อธิบายให้เห็น ความชัดเจนให้ง่ายที่สุดอ่ะเออคือแปลไทยเป็นไทยให้มันง่ายอ่ะนะ อันที่สี่ก็คือมูลค่าปัจจุบันของค่าเช่าขั้นต่ำเดี๋ยวอ่านภาษานี้ก่อนนะ มูลค่าปัจจุบันของค่าเช่าขั้นต่ำครอบคลุมส่วนใหญ่มูลค่ายุติธรรมของสินทรัพย์ที่เช่า ถ้าครูพูดแค่นี้ประโยคนี้แล้วครูก็ไปเรื่อยๆของครูโดยที่ครูขาดการอธิบายนักเรียนว่านักเรียนจะเข้าใจไหมข้อสี่ว่ามันคืออะไร ก็ไม่เข้าใจถูกไหมฮะก็คือไม่อาจบางคนอาจจะเข้าใจอ่าโอเคบางคนอาจจะเข้าใจบางคนบอกอีหยังวะใช่ปะมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยมันต้องแปลไทยเป็นไทยอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเรามาพูดคำว่ามูลค่ายุติธรรมก่อนเอ้ยไม่ใช่มูลค่าปัจจุบันก่อน ครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนฟังมูลค่าปัจจุบันง่ายๆนะเงินหนึ่งร้อยบาทปัจจุบัน ซื้อก๋วยเตี๋ยวได้กี่ชาม เงินหนึ่งร้อยบาทสมมุติว่า ได้สามชามนะสมมุติว่าได้สามชาม หนึ่งร้อยบาทซื้อปัจจุบันเนี่ยซื้อก๋วยเตี๋ยวได้สามชาม ครูถามว่าอีกห้าปีข้างหน้าน่ะหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเธอว่าเธอจะได้ก๋วยเตี๋ยวกี่ชาม เธออาจจะได้แค่ชามเดียวถูกต้องไหมต่อไปอีกห้าปีข้างหน้าชามละหนึ่งร้อยบาทนี่คือปกติธรรมดามากๆนึกออกไหมฮะ แต่ณปัจจุบันน่ะมันได้ถึงสามชาม เพราะฉะนั้นเงินหนึ่งร้อยบาทนะวันนี้มูลค่าปัจจุบันเนี่ยหนึ่งร้อยบาทแต่อีกห้าปีข้างหน้ามันมันไม่ได้มีมูลค่าหนึ่งร้อยบาทแล้วนักเรียนถึงแม้มันจะมีจำนวนหนึ่งร้อยอ่ะแต่มูลค่าของมันมันมันไม่หนึ่งร้อยถูกไหมมูลค่ามันลดลงใช่หรือไม่ มูลค่าของมันเนี่ยมันจะลดลง นะคะ ทีเนี้ย ความหมายของไอ้ข้อนี้หมายความว่าอย่างไรเราจะไปดูตัวอย่างกัน เราจะไปดูตัวอย่างกัน คือสัญญาเช่าอ่าบอกว่าจะเช่ากันห้าปี มูลค่ายุติธรรม สองแสน มูลค่ายุติธรรมคือผู้เช่าโอเคผู้ให้เช่าโอเคตกลงกันที่ สองแสน นะเป็นระยะเวลาห้าปีใช่ไหมคะ ทีนี้ผู้เช่าเนี่ยก็จะต้องจ่ายค่าเช่า ทุกๆสิ้นปีปีละ สี่หมื่นห้าพัน ถ้าเราเอา สี่หมื่นห้าพัน มาคูณห้าปีนักเรียน สี่หมื่นห้าพัน คูณห้าปีเนี่ยมัน สองแสน กว่าบาทนะถูกไหม สองแสนสองหมื่น ห้าพัน ไหมใช่ไหม สี่หมื่นห้าพัน นะคูณห้าปี สองแสนสองหมื่นห้าพัน อ่า สองแสนสองหมื่นห้าพัน ใช่ไหมคะ ปีละ สี่หมื่นห้าพัน ทีเนี้ย ปีละ สี่หมื่นห้าพัน ณวันเนี้ย สี่หมื่นห้าพัน พอปีถัดไป สี่หมื่นห้าพัน ปีปีที่สอง สี่หมื่นห้าพัน ปีที่สาม สี่หมื่นห้าพัน ปีที่สี่ ปีที่ห้า สี่หมื่นห้าพัน คำว่า สี่หมื่นห้าพัน ณวันเนี้ยกับ สี่หมื่นห้าพัน อีกห้าปีข้างหน้ามันก็ไม่เท่ากันเหมือนอย่างหนึ่งร้อยบาทที่คุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนฟัง เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะต้องมีวิธีการคิด มีวิธีการคิด นั่นน่ะสิแล้ว สี่หมื่นห้าพัน ปีที่หนึ่งกับ สี่หมื่นห้าพัน อีกห้าปีข้างหน้าเนี่ย เออแล้วมันจะกี่บาทเขาก็เลยต้องมีวิธีการคิดเขาเรียกว่าอัตราคิดลด มันต้องลดนักเรียนสังเกตไหมว่ามูลค่ามันจะลดลงอ่ะมันไม่ได้เพิ่มขึ้นอ่ะเข้าใจป่ะมันก็เลยใช้คำว่าอัตราคิดลด มันต้องอาศัยตารางนิดนึงนะคะนักเรียนมันต้องอาศัยตาราง พี วี ไอ เอฟ เอ เนี่ย Present Value Interest อะไรพวกนี้นะคะ เออเราก็ต้องมีตารางเนาะมันก็ต้องมีตารางวิธีการเปิดตารางเราก็จะเอาอัตราตัวนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้องไปดูช่องเนาะว่าอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเท่าไหร่ แล้วก็ไปที่จำนวนห้าปี ไปจำนวนห้าปี ตัวเลขนี้มันจะเป็นตัวเลขสำเร็จรูปมาให้เรานะนักเรียนถ้าถ้าถ้าเราต้องเปิดตารางอันนี้นักเรียนฟังอธิบายไปก่อนนักเรียนไม่ต้องไปกังวลนะไม่ต้องไปกังวลว่าตายแล้วฉันจะต้องยังไงแบบไหนไม่ต้องไปกังวลเราเอาความเข้าใจในเนื้อหาของคำว่าสัญญาเช่าทางการเงินให้ได้ก่อนว่ามันมีรายละเอียดคุณลักษณะอย่างไรอย่าอย่าไปกังวลอันนี้เขาแค่ยกตัวอย่างให้เราดู เราก็ต้องไปเปิดตารางตารางเนี้ยนะคะ พี วี ไอ เอฟ เอ นักเรียนก็สามารถ search เข้าไปใน Google ได้เหมือนกันนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นระยะเวลาห้าปีปรากฏว่าก็ได้ข้อมูลสำเร็จรูปมาเนี่ยเขาก็เปิดตารางเขาก็ได้ข้อมูลมา สี่จุดหนึ่งหกเก้าแปดหก อะไรเงี้ยนะคะ ครูก็ไม่ได้เช็คนะเนี่ยว่ามันมันถูกต้องหรือเปล่านะ อ่ะสมมุติว่ามันมันใช่อ่ะตามตารางก็ว่ากันไป แต่ถ้ามันจะผิดมันมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลยังไงก็ต้องยึดยึดถือตามตารางที่ถูกนั้นๆนะ ก็ได้ตารางนี้มาปุ๊บก็คูณไปปรากฏว่าไอ้สี่หมื่นห้าพันที่บอกว่าปีที่หนึ่งเนี่ย นะจนกระทั่งถึงปีที่ห้ารวมกันนะนักเรียนเมื่อกี้คุณครูบอกว่าครูให้นักเรียนจิ้ม สี่หมื่นห้าพัน คูณห้าปีได้ สองแสนสองหมื่นห้าพัน ใช่ไหมถ้าเราคูณณปัจจุบันเราเราบอกว่ามันต้องได้ สองแสนสองหมื่นห้าพัน เพราะมันห้าปีปีละ สี่หมื่นห้าพัน มันต้องได้เท่านี้แต่ปรากฏว่า ห้าปีข้างหน้ามันไม่ใช่อะนักเรียนมันเหลือเท่าไหร่คะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสามจุดเจ็ดศูนย์ เห็นไหมคะ อนาคต สี่หมื่นห้าพัน ห้าปีมันจะเป็น หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน เออใช่ไหมคะเป็น หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทตรงนี้ทีนี้เขาก็เลยให้เราเปรียบเทียบดูซิว่าเนี่ยเปรียบเทียบมูลค่าปัจจุบันเนี่ยเอาไอ้แสนแปดตัวเนี้ยไปเปรียบเทียบกับสองแสนกับราคายุติธรรมตัวเนี้ย ดูซิว่า มันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ปรากฏว่ามันเป็น เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่ามันก็จะตอบโจทย์ไอ้ไอ้ภาษาตัวยาวๆตัวเนี้ยค่ะนักเรียน มูลค่าปัจจุบันของค่าเช่าขั้นต่ำครอบคลุมส่วนใหญ่มูลค่ายุติธรรม แสดงว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันคำนวณออกมาได้เนี่ย มันมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงไอ้แสนแปดตัวนี้ถ้าเทียบกับสองแสนโอ้ตั้ง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ น่ะก็ครอบคลุม แสดงว่าการพิสูจน์แบบเนี้ยคือสัญญาเช่าทางการเงิน มันก็คืออีกหนึ่งวิธีหนึ่งรายละเอียดเข้าใจไหมคะเออนะอันนี้คือข้อที่สี่ ต่อไปข้อที่ห้าเขาบอกว่าลักษณะเฉพาะของสินทรัพย์ที่เช่าเนี่ย มันจะต้องเป็นการเช่าของบุคคลเพียงคนเดียว ใช้ประโยชน์จากสินทรัพย์ที่เช่านั้นแค่คนเดียว เช่นในกอไปเช่าหัวรถไฟไปเช่าเครื่องบินไปเช่าแท่นพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะมาทำธุรกิจอะไรของตัวเองอะไรลักษณะเนี้ยเนี่ยก็คือ ลักษณะเฉพาะของมันก็คือ เช่าเพียงคนเดียว นะเพราะว่าการเช่าเพียงคนเดียวลักษณะนี้มันมีความเสี่ยงนะนักเรียนความเสี่ยง สัญญาเช่าทางการเงิน พูดถึงการเงินเนี่ยนักเรียนนึกถึงความเสี่ยงถูกไหม ใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นการเช่าเพียงคนเดียวเนี่ยมันก็คือแบกรับภาระความเสี่ยงไว้กับตัวเองคนเดียว นะลักษณะนี้ก็ถือว่าเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับสัญญาเช่า ทางการเงินนะคะอ่ะเราจะมาดูเราจะมาดูนะคะว่า ถ้า รายละเอียดที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยถ้านักเรียนจะเห็นว่ามันเป็นคอลัมน์เนาะที่แล้วมันจะเป็นคอลัมน์ด้านซ้ายที่มันจะดิ่งลงมาเป็นคำว่าไม่ใช่กับทางขวามือมันจะดิ่งมาคำว่าใช่ทั้งหมด ถ้ามันดิ่งคำว่าไม่ใช่เนี่ย ห้ากรณีเนี่ยมันจะกลายเป็นสัญญาเช่าดำเนินงานแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตอบว่าใช่เนี่ย ห้าข้อเหมือนกันเนี่ยแต่ถ้าคุณตอบว่าใช่เนี่ยมันจะคือสัญญาเช่าทางการเงินเพราะฉะนั้นเราก็มาสรุปฟังอีกรอบหนึ่งแล้วกันมันก็คือข้อความเดิมเมื่อกี้คือหนึ่งการโอนกรรมสิทธิ์ในสินทรัพย์นั้น มีการโอนกรรมสิทธิ์ในสินทรัพย์นั้นไหมคะ ไม่ถ้าไม่ เป็นอะไรคะเป็นดำเนินงานแต่ถ้าใช่เป็นการเงินเข้าใจยังขวามือนี่คือการเงินนะสัญญาเช่าทางการเงินนะใช่สัญญาเช่าทางการเงินไม่ใช่คือสัญญาดำเนินงานคุณก็ตอบได้คุณก็ต้องตอบมีการโอนกรรมสิทธิ์ในสินทรัพย์ไหมในอนาคต มีค่ะใช่อ่าไปการเงินไม่ใช่ไม่มีค่ะก็ดำเนินงาน สิทธิ์ในการเลือกซื้อสินทรัพย์ที่เช่าในราคาถูกพอคุณเช่าไปครบอายุการเช่าคุณเสร็จปุ๊บคุณมีสิทธิ์ที่จะไปซื้อมันแล้วต้องถูกกว่ามูลค่ายุติธรรมด้วยใช่หรือไม่ไม่ใช่ค่ะ ก็กลายเป็นสัญญาเช่าดำเนินงานใช่ค่ะก็กลายเป็นสัญญาเช่าทางการเงินเข้าใจไหมคะ อายุของสัญญาเช่าครอบคลุมอายุการใช้ประโยชน์ของสินทรัพย์ที่เช่า เครื่องจักรเครื่องนี้มีอายุการใช้งานห้าปีคุณเช่ากี่ปี คุณเช่าสี่ปี ครอบคลุมส่วนใหญ่ใช่หรือไม่ใช่คือสัญญาเช่าทางการเงินแต่ถ้าไม่ใช่ ก็เป็นอะไรคะก็เป็นสัญญาเช่าดำเนินงานไป เนี่ยก็คือสิ่งที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้ทั้งหมดนี่แหละเพียงแต่จะมาสรุปย้ำแค่นั้นเองมูลค่าปัจจุบันของ ค่าเช่าขั้นต่ำครอบคลุมส่วนใหญ่ของมูลค่ายุติธรรมของสินทรัพย์หรือไม่ถ้าใช่ก็ไปทางการเงินถ้าไม่ใช่ก็มา สัญญาเช่าดำเนินงานเราก็ไม่อธิบายรายละเอียดไปอีกเนาะเพราะว่ามันจะค่อนข้างเยอะ ลักษณะเฉพาะของสินทรัพย์ที่เช่าเช่าแต่เช่าคนเดียวใช่ไหมใช่ไปสัญญาเช่าทางการเงิน ไม่ใช่ก็มาสัญญาเช่าดำเนินงานเห็นไหมคะมันก็จะมีความแตกต่างเป็นการสรุปให้นักเรียนได้เห็นว่าอ๋อ อย่างน้อยฉันก็ดูเป็นแล้วล่ะว่าไอ้สัญญาเช่าทางการเงินน่ะมันจะมีลักษณะแบบไหน สัญญาเช่าดำเนินงานมีลักษณะแบบไหนถ้ามีใครเขามาบอกนักเรียนว่าช่วยดูให้หน่อยดิสัญญาเนี้ยตกลงมันเป็นสัญญาเช่าทางการเงินไหมหรือว่ามันเป็นสัญญาเช่าดำเนินงาน นักเรียนก็ใช้องค์ความรู้ห้าข้อเนี้ย เป็นตัวตัดสินได้เลยในเบื้องต้นใช่ไหมคะอ่าโอเค นะอันนี้ก็คือห้ากรณีกับมีอีกสามตัวบ่งชี้นี่เขาบอกมีอีกสามตัวบ่งชี้จำได้ไหม สัญญาเช่าการเงินเนี่ยยกเลิกไม่ได้นะคะห้ามยกเลิกยกเลิกไม่ได้แต่ถ้าคุณจะยกเลิกนะผู้เช่าต้องรับผิดชอบนี่สุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะเออคุณต้องรับผิดชอบสิ่งนั้นนะ ในเบื้องต้นคือยกเลิกไม่ได้ก็คือสัญญาเช่าทางการเงิน มูลค่าคงเหลือของสินทรัพย์ที่เช่าพอเราเช่าไปเสร็จปุ๊บสินทรัพย์เนี่ยค่ะนักเรียนมันก็จะมีมูลค่าของมันใช่ไหมพอเช่าไปปุ๊บมันก็จะมีการตีมูลค่าคงเหลือ แล้วมูลค่าคงเหลือตัวนี้ผู้เช่าจะต้องเป็นคนรับประกันมูลค่าคงเหลือนั้นเองด้วยนะคะคือถ้าเข้าข่ายนี้ก็คือเป็นสัญญาเช่าทางการเงินนะ แล้วก็มีการต่ออายุสัญญาเช่ามันจะเป็นยังไงผู้เช่าสามารถต่อสัญญาเช่าครั้งที่สอง ด้วยการจ่ายค่าเช่าที่มีจำนวนต่ำกว่าค่าเช่าในตลาด สมมติว่าการเช่าเครื่องจักรเครื่องนี้ ตลาดของการเช่าเครื่องจักรเนี่ย เขาเช่ากันอยู่ที่หนึ่งแสน ใช่ไหมคะถ้าคุณเคยเช่ามาแล้วครั้งที่หนึ่ง แล้วถ้าคุณจะต้องมาเช่าอีกครั้งที่สองนั่นหมายความว่าคุณก็ต้องเช่าต่ำกว่าหนึ่งแสนลักษณะนี้เป็นต้นนะคะอันนี้ก็คือข้อบ่งชี้อีกสามตัวที่ทำให้เรารู้ว่าอ๋อ นี่มันคือสัญญาเช่าทางการเงิน เพราะคำว่าสัญญาเช่านักเรียนมันจะเป็นลายลักษณ์อักษรที่ผู้เช่าและผู้ให้เช่าต้องตกลงกัน ถูกไหมคะต้องตกลงกันเพราะฉะนั้นรายละเอียดในการเขียนสัญญาเนี่ยมันจะต้องประกอบไปด้วยไอ้ห้าหลักเกณฑ์สามตัวบ่งชี้นี้คือถ้ามันเข้าข่ายแปดตัวที่ครูว่าเนี่ยนะมันก็คือสัญญาเช่าทางการเงินที่ถูกต้องพอเวลามันเกิด เหตุเกิดข้อพิพาทอะไรขึ้นมามันก็จะได้ตีความได้ถูกว่าอ๋อนี่มันคือสัญญาเช่าทางการเงินนะเราจะต้องว่ากันด้วยกฎหมายตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยมันก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ คลิปนี้คือสัญญาเช่าทางการเงินเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไป ดูเกี่ยวกับสัญญาเช่าดำเนินงานว่ามันจะเป็นรายละเอียดลักษณะอย่างไรนะคะทบทวนมากกว่าหนึ่งครั้งนะคะเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ